สวัสดีครับ สวัสดี FC การชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของกุนซือคนใหม่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ชื่อว่ารูเบน อโมริมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมากๆนะครับบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟุตบอลคลับนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ในขณะนี้ครับยังไม่มีภาพในการชูเสื้ออย่างเป็นทางการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันตกลงกันแล้วนะครับมีการจ่ายค่าฉีกสัญญากันแล้วนะครับเอาเป็นว่าก็อย่างเป็นทางการก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ผิดพลาดแล้วนะฮะ ทีนี้เรามานั่งคุยกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ประเด็นที่น่าติดตาม หลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้กุนซือคนใหม่ ที่ชื่อว่ารูเบน อโมริม มีอะไรบ้างคลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อนก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับ เอริก เทนฮากกลายเป็นอดีต แฟนผี เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็น ติ่งเบาๆของเอริก เทนฮากก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าผมเป็นแฟนผี 100% นะไม่ใช่นะฮะถ้าใครรู้จักผมรู้ว่าผมเชียร์ทีมอะไรในอังกฤษ แต่ในลีกฮอลแลนด์เนี่ย ผมเชียร์อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ก็เลยทำให้ ทุกกุนซือที่ผ่านมาและผ่านไปกับทีมของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมผมชอบ ดังนั้นเทนฮากผมก็ชอบเขา นะฮะ พอย้ายมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมก็แอบคาดหวังว่าเฮ้ย แมนยูน่าจะได้ของดีนะเพราะว่าอะไร เอริก เทนฮากถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกุนซือในวงการนี้ที่มีปรัชญาในการทำทีมที่น่าสนใจ ถามว่าเก่งไหมเขาก็เก่งในระดับหนึ่งเป็นคนที่มีของแต่จะอยู่กับทีมไหนแล้วมันลงตัวมันคลิกอันนี้ก็ต้องว่ากัน พอมาอยู่กับแมนยูนะครับ สิ่งที่เห็นคือเขาพยายามที่จะป้อนในสิ่งที่เขาคิด ลงไปในสนาม ทั้งการซ้อมแข่งจริงเพราะว่าเขาเองอ่ะก็มีแนวคิดของตัวเองอยู่แล้วมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความชัดเจนในตัวเองครับ แต่ในช่วง2ปีที่ผ่านมา สิ่งที่ได้เห็นเนี่ย ก็คือ เทนฮากเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้ ตัวนักเตะ มีความเชื่อมั่นในแผนการเล่นของเขาได้ คุณไม่สามารถทำให้นักเตะชุดนี้หล่อหลอมกันเป็นหนึ่งเดียว และมีความเข้าใจและมีความมั่นใจในการเล่นทุกๆเกมได้ รวมถึงคุณไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ ในช่วงระหว่างการแข่งขันได้ โอเคคุณซ้อมแบบนี้คุณมีแพลน A คุณมีแผนที่มันใช่และที่คุณคิดละแต่เมื่อมันไม่ work ล่ะคุณมีแผนสำรองไหมคุณมีแพลน B หรือเปล่า น้อยมากนะครับที่จะเห็นเอริก เทนฮากทำได้ จากสถานการณ์ที่เป็นรองและพลิกสถานการณ์นั้นให้มันกลายเป็นผลลัพธ์ที่ดีได้ เมื่อคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ตลอดรอดฝั่งคุณอาจทำได้ในบางเกม แต่3เกมข้างหน้าคุณทำไม่ได้ นะครับการแก้เกมของคุณคุณไม่ work คุณไม่สามารถยกระดับการเล่นได้มันก็เลยทำให้แฟนผี ไม่ได้เชื่อมั่นในตัวคุณ เหมือนกับว่าคุณยังไม่ใช่คนที่ใช่ แล้วคุณก็เจอความกดดัน นะครับต่อให้ว่าคุณได้2แชมป์ใน2ปี แต่สิ่งที่แฟนผีเขาคาดหวังอ่ะ มันคืออะไรครับมันคือสไตล์ที่ใช่มันคือการเล่นที่ถูกต้องมันคือ แผนที่คุณมีมันคือ DNA แข็งแกร่งหรือเปล่าล่ะ ในเกมที่คุณต้องชนะคุณต้องชนะนะแต่หลายๆครั้งเอริก เทนฮากทำไม่ได้ ในเกมที่คุณไม่ควรแพ้ คุณก็ดันแพ้ นะครับ มันก็เลยทำให้ปัญหามาเริ่มสะสมขึ้นเรื่อยๆความเชื่อมั่นก็ค่อยๆหดหาย แล้วเอริก เทนฮากก็กลายเป็นบุคคลที่ไม่สามารถที่จะ พาแมนยูก้าวเดินไปต่อได้ ข้อดีของเทนฮากมีนะครับไม่ใช่ว่ามีนะฮะ เขาเป็นกุนซือที่แบบกล้าที่จะผลักดันดาวรุ่ง เขาให้โอกาสดาวรุ่ง จากชุดเยาวชน โผล่ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ คนไหนดีผลักดันต่อ เขามีความตั้งใจในการปลุกปลั่นดาวรุ่งจริงๆตามแผนของเบื้องบน นะครับคอบบี้เมนูเอยอเลฮานโดกานาโชเอย อย่างล่าสุดก็เป็นเคสของโทบี้คอเรียร์อะไรแบบนี้ครับนี่คือข้อดีบางกุนซือเขาไม่ใช้เลยนะครับ ไม่กล้าใช้เลย นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่คุณต้องมีคือการทำให้แมนยู เป็นทีมฟุตบอลที่ดีจริงๆการทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมระดับหัวแถวอย่างจริงจังนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย3วันดี4วันป่วย ดีนัดเดียวอีก3นัดไม่ได้เรื่องนะครับมันน่าเสียดายตรงที่ว่า เขามีแผนอยู่ในหัวแต่ไม่สามารถที่จะนำเสนอ ในสนามอย่างชัดเจนได้ นะครับคือง่ายๆยังขาดลูกล่อลูกชน ไอ้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่โค้ชที่ดีควรจะมี แต่เหมือนกับว่าเอริก เทนฮากไม่สามารถเป็นคนคนนั้นได้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ ทีนี้พอเทนฮากกลายเป็นอดีตแฟนผีเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นแฟนผีก็กลายเป็นตัวตลกบนโลกโซเชียล ทำให้แฟนทีมอื่นเนี่ยล้อเลียนกันโดยตลอด นะครับ พอ เทนฮากหายไปเทนฮากไม่อยู่แล้ว แล้วเก้าอี้สีแดงตัวนั้นกลายเป็นรูเบน อโมริมที่มานั่งแทน นำมาซึ่งประเด็นที่ 2 รูเบน อโมริมเป็นคนที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่นะอโมริมเนี่ยบอกเลยนะฮะ เป็นกุนซือรุ่นใหม่ไฟแรงอายุยังน้อยแต่เขาว่ากันว่าร้อยความสามารถ เป็นกุนซือที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเป็นกุนซือที่พร้อมที่จะยืดหยุ่นในทุกๆสถานการณ์ เป็นกุนซือที่ได้รับการยอมรับ ในระดับหนึ่งมาแล้วนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยคุมทีม Sporting Lisbon แล้วทำให้ Sporting Lisbon เนี่ย โผล่ขึ้นมาเป็นแชมป์ลีกของฝอยทอง และในซีซั่นนี้นะครับ ก็แบบโอ้โหให้เปิดหัวมาอย่างเร้าใจจริงๆนะครับเป็นทีมเดียวในท็อป 6 ของยุโรป ที่ชนะรวดแบบเน้นๆนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับรูเบน อโมริมเนี่ยเคยตกเป็นข่าวหนักๆนะฮะ กับทางเวทีพรีเมียร์ลีกมาก่อนนะครับเอาเป็นว่าไอตอนที่เชลซีตามหากุนซือคนใหม่เนี่ย ก็เคยทาบทามเคยพูดคุยกับรูเบน อโมริมมาแล้ว ก่อนที่จะไปลงหลักปักฐานกับทางด้านของเอนโซ มาเรสกาเอาเป็นว่า รูเบน อโมริมก็เคยถูกยกให้เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะมาสานต่อเป็นทายาทคนต่อไปของทางเป๊ป กูเดล่าเอาเป็นว่ารูเบน อโมริมก็เคยตกเป็นข่าวหนักๆกับลิเวอร์พูลมานานพอสมควรก่อนที่ ลิเวอร์พูลไปจิ้มเอาอาร์เนอร์ ชลอต เรียกได้ว่าเอ้ยก็ไม่ธรรมดานี่หว่านะครับเป็นกุนซือที่บรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทั้งเชลซีทั้งแมนซิตี้ ทั้งลิเวอร์พูลต่างต้องการจะได้ตัว ถ้าทุกอย่างมันคลิกกันนะครับ เมื่อแมนยูเห็นแบบนี้เอ้า ก็ลองทาบทามกันเลยดีกว่าเขาว่ากันว่าที่ทุกอย่างมันจบเร็วเนี่ยไม่ต้องรอนานก็เป็นเพราะแมนยูคือมองเอาไว้แล้ว การพูดคุยหนแรกระหว่างแมนยูกับทางรูเบน อโมริมเนี่ย มีขึ้นตั้งแต่ช่วง2สัปดาห์ก่อน นะครับคือแมนยูวางเอาไว้แล้วว่ากุนซือคนนี้คือกุนซือคนต่อไปถ้าหากว่าต้องแยกทางกับเอริก เทนฮากจริงๆตอนแรกเนี่ย ความตั้งใจเดิมที รูเบน อโมริมกับแมนยูจะมาจูบปากกัน ในซัมเมอร์หน้านะครับ แต่พอทุกอย่างมันพลิกผัน โอกาสมันเปิดกว้างแมนยูพุ่งเข้าหาทางรูเบน อโมริมทันทีว่าเฮ้ยคุณมาคุมทีมกลางคันเถอะ แล้วสัญญาอะไรต่างๆมันตกลงกันไว้แล้ว ตกลงกันไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับและนั่นทำให้การตกลงแบบครบถ้วนสมบูรณ์ก็ไม่ใช่ปัญหารูเบน อโมริมรู้อยู่แล้ว ว่าไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ที่ผ่านมาเขาให้เกียรติทางด้านของ Sporting Lisbon ครับ ไม่ได้พูดอะไรมากมาย จะตอบตกลงอย่างเป็นทางการก็รอให้ทั้งแมนยูทั้ง Sporting Lisbon ตกลงกันได้เจรจากันรู้ล่วง และก็ต้องรอให้ Sporting Lisbon หาคนมาแทนก่อนอะไรแบบนี้ ดังนั้นเหมือนเป็นเรื่องชัด ว่าอโมริมเนี่ยวางแผนที่จะอำลาสปอร์ติ้งลิสบอนหลังจากจบฤดูกาลนี้อยู่แล้วครับ ดังนั้นทุกอย่างมันลงตัวอย่างรวดเร็ว นะฮะ แล้วสิ่งที่ต้องติดตามต่อคือ แมนยูจะได้อะไรจากตัวของรูเบนอโมริมล่ะ แน่นอนเบื้องบนมองแล้วนะครับว่ารูเบนอโมริมคือคนที่น่าจะใช่ สำหรับกุนซือที่จะผลักดันให้แมนยูก้าวเดินไปข้างหน้า ทางแมนยูนะครับกำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่ากุนซือคนต่อไปต้องเป็นรูเบนอโมริม ปรัชญาในการทำงานต้องคลิกกัน คุณอยากให้ทีมฟุตบอลเล่นแบบไหน จะต้องเอากุนซือคนนั้นมาคุมทีม แน่นอนครับบอร์ดบริหารเนี่ย เขามองเอาไปแล้วว่ารูเบนอโมริมเนี่ยเป็นกุนซือที่เก่ง เก่งมากพอที่จะเข้ามาคุมทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอเคอย่างแรก มีกุนซือที่เก่งแล้วอย่างสอง ก็ค่อยๆเข้ามาสร้างทีม ก็ทำร่วมกันไป นะครับทำร่วมกันไป จะดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่มีใครรู้ได้ แต่อย่างน้อยๆรูเบนอโมริมจะได้เวลา ในการทำงานพอๆกับเอริกเทนฮาก อย่างน้อยคือ2ปี และถ้าหากว่าได้เวลาในการทำงานมากพอแล้วแล้วยังทำไม่ได้อีก สุดท้ายก็ต้องถูกปลด จะต้องเกิดขึ้น เรื่องของความเปลี่ยนแปลง มันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าทุกทีมทำแบบนี้กันหมดเลย ถ้ามันไม่ work จริงๆมันสุดทางกันแล้วก็ต้องแยกทางกัน แล้วก็ตามหาคนใหม่จนกว่าจะหาคนที่ใช่จริงๆทีมไหนหาคนที่ใช่เจอเร็วก็โชคดีไปครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงบ่อยแต่แมนยู ยังไม่เจอเลยครับนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ลงจากเก้าอี้ตัวนั้นโอ้โหแมนยูใช้เวลากี่ปีแล้วฮะ ตั้งแต่ปี 2013 ครับปีนี้ 2024 แล้วจะเข้าสู่ 2025 แล้วแมนยูยังคงต้องตามหาคนที่ใช่อยู่เลยครับดังนั้นแฟนผีก็คาดหวังว่ารูเบนอโมริมจะเป็นคนที่ใช่จริงๆจะใช้ขุมกำลังชุดปัจจุบันที่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับจับมือร่วมกันให้มันก้าวหน้าอย่างถูกต้องจริงๆเจอกับทีมที่อ่อนชั้นกว่าเจอกับทีมที่ไซส์ต่ำกว่าก็ชนะอย่างมีทรง ชนะอย่างมี character เจอกับ ทีมที่ใหญ่ไซส์เดียวกันหัวแถวระดับหัวแถวกับตารางจริงๆก็สู้กันแบบสูสีสู้กันแบบสมศักดิ์ศรี ไม่ใช่ว่าเป็นรองในทุกฝีก้าวตลอดเวลาแบบนี้แฟนผีไม่เอา แล้วซีซั่นนี้ ขอให้มันเป็นซีซั่นที่ ดีกว่าซีซั่นที่แล้ว แล้วซีซั่นหน้านะครับก็จบ top four ให้ได้ มีแชมป์ติดไม้ติดมือนี่คือสิ่งที่แฟนผีเขาคาดหวัง ก็เอาเป็นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ขอให้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใช่จริงๆก็แล้วกันเหมือน ลิเวอร์พูลไงครับ รอเวลามานานกี่ปีล่ะครับ กว่าจะเจอเจอร์เกนคล็อป ถ้าวันนั้นไม่เปลี่ยนแปลง แล้วไม่เจอเจอร์เกนคล็อปก็ยังไม่รู้เลยว่าลิเวอร์พูลทุกวันนี้จะอยู่ที่จุดไหน จะลุ้นแชมป์ได้หรือเปล่า จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้แบบตลอดเวลาหรือไม่ สุดท้ายและท้ายที่สุดนะครับผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แฟนผีตื่นเต้นแน่นอน เพราะว่าโรเบน อโมริมเดี๋ยวผมบอกไปนะครับเป็นกุนซือรุ่นใหม่ไฟแรงวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วยี่ห้อกุนซือจากโปรตุเกส ชาวโปรตุเกสแล้วเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นเจ้าพ่อแท็กติก ของวงการเลยนะครับโปรตุเกส เยอรมันอิตาลี สเปนอย่างเงี้ยฮะแท็กติกจะมาเต็มแน่นะครับแล้ว การ passing นะครับการต่อบอลเท้าสู่เท้า โรเบน อโมริมจะโฟกัสตรงนี้ นะครับมันเป็นแกนหลักสำคัญเลย รวมถึงการป้องกันเกมรับนะครับเขาก็จะไม่มองข้ามนะครับรวมถึง ในเรื่องของการโจมตีริมเส้นนะครับ ความคล่องตัวเทคนิคอะไรต่างๆโรเบน อโมริมจะใช้จุดแข็งตรงนี้นะครับตามสไตล์ของ กุนซือโปรตุเกสเนี่ย เข้ามาปรับใช้มาประยุกต์ใช้กับนักเตะแมนยูชุดนี้ อาจจะได้เห็นเนี่ยครับดิอาโลกานาโชคือมีประสิทธิภาพมากขึ้นจากในยุคของเอริกเทนฮาก แล้วแน่นอนครับการผ่านบอลเท้าสู่เท้าเนี่ยก็จะทำให้ ฟุตบอลของแมนยูมีการเคลื่อนที่อย่างตลอดเวลา ไม่ต้องเอะอะอะไรก็ส่งบอลให้กับบรูโน่แฟร์นันด์ส่งบอลให้กับบรูโน่แฟร์นันด์โอ้โหแบกจนหลังแอ่นแล้วนะครับแล้วแน่นอนนักเตะแต่ละคนอาจจะดูดีขึ้นกว่าเดิมอย่างดิโก้ดาโลที่พลาดบ่อย ก็จะต้องมีความนิ่งขึ้นนะครับตรงนี้อโมริมเห็นอยู่แล้วรวมถึงอันโตนี่ <laughs> อันโตนี่นะฮะ ทำเป็นเล่นไปนะอาจจะกลับชาติมาเกิดนะครับ บราซิลโปรตุเกส คุยภาษาเดียวกันครับคุยภาษาโปรตุเกสเหมือนกันไม่แน่นะฮะ อันโตนี่อาจจะ มีชีวิตชีวามากขึ้นก็ได้มีความสุขกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งก็ได้อันโตนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญของแมนยูก็ได้เป็นตัวทีเด็ดของแมนยูก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะครับเอาเป็นว่า ติดตามลุ้นกันไปสำหรับแมนยูยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของโรเบน อาโมริมครับ